สวัสดีครับพบกับช่อง ok man tnt อีกเช่นเคย วันนี้เรามีหัวโมเดลหนึ่งต่อหกนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครจากเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมซื้อมามันเป็นหัวดารานะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นกล่องนะครับ จากค่าย วาย เอ็ม Toy นะครับผม นี่ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะ เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็ลักษณะกล่องก็ถือว่าดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลย ครับก็นี่ก็จะเป็นลักษณะของกล่องนะ โอ้ ข้างในก็จะเป็นโฟมนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ปริ้งแบบนี้นะครับ ทิ้งแล้วก็มีหัวนะครับผม อันนี้ผมได้มาในราคา สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผม นี่ เรามาแกะถุงกันเลย อึ๊บ มาแล้ว อุ้ย แกะเทปมา โอ้สวยครับ หัวสวยเลย อู้มือสั่นเลย <laughs> มือผมสั่นเลยเพื่อนท่านผู้ชม นี่ โอ้โหครับ อุ้ย ทำไมงานมันเนียนอย่างนี้ ซึ่งผมเป็นผมจริงๆเลยนะ เฮ้ย สวยอ่ะ หัวสวยนะ ท่านผู้ชมดูหน้าครับ มีตาไหมครับอีกข้างหนึ่ง โอ้โห เห็นไหม โอ้ มีตาครับ อีกข้างหนึ่งก็มีตา งานน่ารักนะครับ นี่ ผมก็เป็นผมจริงๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาตัวมาใส่ดูดิ ก็หลังจากใส่หัวไปแล้วก็ดูสวยเลยนะ ถือว่างานดีนะครับผม นี่ ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวละครผู้หญิงนะ เราก็ได้หาชุดหาอะไรมาใส่ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวทหารหนึ่งต่อหกที่ผมเคยรีวิวไปนะ นี่ก็จะเป็นสเกลหนึ่งต่อหกนะครับ ก็จะยืนเทียบกันประมาณนี้นะ ถือว่างานดีนะครับผม ดูหน้ากันชัดๆครับ นี่ก็คือหัวในราคา สี่ร้อย บาท ถือว่า คุ้มนะ คุ้มนะครับผม คุ้มกับการลงทุนในครั้งนี้นะ ก็ถือว่าถ้าใครสนใจก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผม ในนี้ผมสั่งมาใน Shopee นะ ไอ้ส่วนชุดนี้ผมก็ได้ซื้อมาไว้นานแล้ว แต่ยังไม่ได้รีวิวสักทีนะ ผมก็ได้โมเป็นอีกตัวหนึ่งไปแล้ว ซึ่งไองานพวกนี้ที่เขาพากันเรียกกันก็คืองานแบดนะครับ ก็จะแบดเป็นตัวอะไรประมาณไหนประมาณไหนที่เราต้องการนะ นี่ ซึ่งราคาต่อตัวนี่ก็ตกอยู่ประมาณไอ้นี่ถ้ารวมหัวแล้วก็รวม body รวมเสื้อด้วยก็อยู่ประมาณพันสี่พันห้าเลยนะครับผม เกือบสองพันนะ รวมค่าตั้งนี่ก็เกือบสองพันนะตัวหนึ่ง ไอ้นี่ผมก็ทำยังไม่เสร็จนะ ก็ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ไปเอาชุดของไอ้หนึ่งต่อหกมาใส่ก็ได้แบบนี้นะ ถือว่าเป็น งานค่อนข้างดีนะ การเข้าขยับมาเล่นหนึ่งต่อหกนี่ก็ ต้องกระเป๋า ตังค์เยอะพอสมควรนะ <laughs> ต้องมีเงินนะครับผม ผมก็ไม่ได้รวยอะไรนะ แต่ว่าผมก็เก็บเก็บทีละนิดทีละหน่อยก็ซื้อทีละอย่างเอามาใส่เป็นได้ตัวหนึ่งนะ โอเค ถ้าใครอยากดูรีวิว งานหนึ่งต่อหกเรื่อยๆก็อย่าลืมติดตามช่องผมนะ ผมก็จะหางานหนึ่งต่อหกมารีวิวให้ดูนะครับผม ก็นี่ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะสำหรับวันนี้ โอเค คลิปนี้ก็มารีวิวหัว นะครับ ถ้าใครอยากให้ดู แบบละเอียดก็บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ วันนี้มีอะไรแล้วก็ bye bye เฮ้ยโย